คุณเกิดในปีมะแมลบแพะ ปีที่ไม่ธรรมดานี้ ซึ่งจัดขึ้นทุกๆ สิบสอง ปี สัญญาว่าจะสร้างผลกระทบมากมายให้กับชาวแพะพื้นเมือง ทั้งในด้านความหวัง และความท้าทาย ปีมะโรงมีชื่อเสียงในด้านความมีชีวิตชีวา พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงด้านโชคลาภอย่างมาก เมื่อปีอันเป็นมงคลนี้ตรงกับปีเกิดคนที่เกิดในปีมะแม จะทำให้เกิดการผสมผสานอิทธิพลที่น่าสนใจ และทรงพลังซึ่งสามารถกำหนดเส้นทางชีวิตของพวกเขาใหม่ได้ เรามาเจาะลึกถึงผลกระทบที่เป็นไปได้ของปีมะโรงสำหรับผู้ที่เกิดภายใต้สัญลักษณ์ที่อ่อนโยน และสร้างสรรค์คนที่เกิดในปีมะแม ขยายการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ คนที่เกิดในปีมะแมขึ้นชื่อในด้านศิลปะ และความชื่นชมในความงาม ในช่วงปีมะโรง คุณสมบัติเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะเข้มข้นขึ้น ส่งผลให้ชาวแพะมีความคิดสร้างสรรค์ และแรงบันดาลใจที่ไม่ธรรมดา พวกเขาจะมีแนวโน้มที่จะสำรวจความสามารถทางศิลปะของตนมากขึ้น และแสวงหาความคิดสร้างสรรค์ด้วยความหลงใหลที่เพิ่มขึ้น ความก้าวหน้าทางอาชีพ และการยอมรับ ปีมะโรง มักจะนำโอกาสในการเติบโต และการยอมรับในอาชีพการงาน คนที่เกิดในปีมะแมอาจพบว่าตัวเองบรรลุเป้าหมายสำคัญในชีวิตการทำงาน เช่น การเลื่อนตำแหน่ง รางวัล หรือโครงการทางศิลปะที่ประสบความสำเร็จ แนวทางที่อ่อนโยนแต่มุ่งมั่นสามารถนำไปสู่ความสำเร็จที่โดดเด่นในด้านความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นมืออาชีพ เครือข่ายทางสังคม และวิชาชีพที่ขยายออกไป มะโรงมีความเกี่ยวข้องกับความเป็นกันเอง และความสามารถในการสร้างเครือข่าย คนที่เกิดในปีมะแมอาจค้นพบการติดต่อใหม่ๆ และความเชื่อมโยงที่มีอิทธิพลในช่วงเวลานี้ ซึ่งอาจเปิดประตูสู่ความร่วมมือ หรือความร่วมมือที่น่าตื่นเต้นในอาณาจักรแห่งศิลปะ และความคิดสร้างสรรค์ เพิ่มพลังงาน และความมีชีวิตชีวา พลังงานอันสดใสของมังกรสามารถเติมพลังให้กับคนที่เกิดในปีมะแม และปรับปรุงความเป็นอยู่โดยรวมของพวกเขา เป็นเวลาที่เหมาะสำหรับพวกเขาที่จะมุ่งเน้นไปที่สมรรถภาพทางกาย และสุขภาพจิต โดยถ่ายทอดพลังชีวิตที่เพิ่งค้นพบนี้ไปสู่การแสวงหาความคิดสร้างสรรค์ ความเจริญรุ่งเรืองทางการเงิน และโอกาสในการลงทุน คนที่เกิดในปีมะแมมักจะมีความสามารถในการบริหารจัดการทางการเงินเป็นอย่างดี ปีมะโรงอาจนำเสนอโอกาสสำหรับความมั่งคั่งทางการเงินที่เพิ่มขึ้น แต่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนที่เกิดในปีมะแมในการจัดการการเงินอย่างชาญฉลาด คว้าโอกาสการลงทุนที่เหมาะสม และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายที่หุนหันพลันแล่น ความท้าทาย และการเติบโตส่วนบุคคล แม้ว่าปีมะโรงจะมีแนวโน้มที่ดี แต่ก็นำมาซึ่งความท้าทายด้วย โดยเป็นการทดสอบความสามารถในการปรับตัว และความยืดหยุ่นของคนที่เกิดในปีมะแม ความท้าทายเหล่านี้อาจเป็นโอกาสในการเติบโตส่วนบุคคล และการค้นพบตนเอง เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับความคิดสร้างสรรค์ และความยืดหยุ่นทางอารมณ์ การเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคล และการค้นพบตนเอง มะโรงเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง และการค้นพบตนเอง คนที่เกิดในปีมะแมอาจมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในความเชื่อ ค่านิยม หรือเส้นทางชีวิตในช่วงปีนี้ ถึงเวลาที่จะสำรวจขอบเขตใหม่ๆ และทำความเข้าใจตัวเองให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของการแสวงหาทางศิลปะของพวกเขา